รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก มูลนิธิทำดี บริษัทดีซีเสนอ ทำดีมีเฮ ใส่ใจทุกเรื่องกระเบื้องโซสุโก อิชิตันกรีนทีชาจากใจจากอิชิตัน
สวัสดีครับ ทำดีมีเฮในวันนี้นะครับผมได้รับเกียรติจากอดีตนายทหารญี่ปุ่นท่านหนึ่งครับที่ทำให้สาวไทยทั้งประเทศอยากจะเป็นอังสุมาลินครับเพราะโกโบริท่านนี้นะครับหล่อน่ารักและก็มีเสน่ห์ซะเหลือเกินครับแต่ชีวิตของเขาสิครับไม่ได้ปูพรมแดงไว้แบบพระเอกพระเอกครับ อะไรที่ทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยน และเขาเปลี่ยนชีวิตของเขายังไงเรามาดูกันนะครับว่าชีวิตที่เซก่อนจะมีเฮของคุณโอวรุฒเป็นยังไงในทำดีมีเฮวันนี้เลยครับ
เฮ้ย ไอ้น้อง เหล้าที่สั่งอะได้ยังเนี่ย
ได้ครับ
จะกินวันนี้นะเว้ยไม่ได้กินปีหน้า
อันนี้ลูกชิ้นหมูนะครับตายในท้องปลาฉลามครับ
เฮ้ย
อร่อย
นี่มันลูกชิ้นดาวร้าย กินเหลือแต่ไม้นี่หว่า เอาแล้วเหล้าเลยเฮ้ย
ดูดิ อุ้ยพี่ไม่ได้ผลน่ะอุตส่าห์แกล้งไม่ให้เสิร์ฟลูกชิ้นนะยังจะมาเรียกกินเหล้าอีกอ่ะโอ้ยเราไม่ห่วงสุขภาพพี่โอวรุฒพระเอกในดวงใจของเราอ่ะ
โอ้นั่นน่ะสิโถโถโถพี่โอของเขา อุตส่าห์เป็นแฟนขี่ โอ้ยแฟนคลับ เออนั่นแหละ ตั้งแต่เรื่องโกบริเลยอ่ะโอ้โหไม่น่าเป็นอย่างนี้เลย
โอ้ย
นั่นน่ะสิ ตายแล้วแย่จริงเลยอ่ะ นี่พวกเรา ได้ข่าวว่าโอเนี่ยนะเขาโดนพักงานใครรู้เรื่องมั้งไหม
อุ้ยนี่พี่หนูรู้ยิ่งกว่านั้นอีกมีปัญหาครอบครัวด้วยนะตอนนี้ปัญหาเขาใหญ่มากเยอะมากดูสิตัวผอมซูบจากเมื่อก่อนตั้งเยอะอ่ะ
แล้วเรื่องปัญหาธุรกิจของเขาอ่ะมีใครรู้บ้างไง
เยอะแยะเลยอ่ะ
โอ้ยเรื่องเขามากมายอ่ะเราว่าอะไรไปยุ่งเรื่องของเขาดีกว่านะ
นั่งจะไม่
โอ้ดูสิเนี่ยสภาพหอมปิดหู
เหล้าพี่อ่ะ ได้หรือยัง
จะไงดีจะเอาน้ำปลาไปเสิร์ฟแทนเหล้าให้เขาเลยไหม
จะบ้าเหรอเอาน้ำปลาไปเสิร์ฟน้ำปลาเค็มก็เค็มเหม็นก็เหม็นเขาได้กลิ่นเขาก็รู้แล้ว
แล้ว
จะเอาอะไรเสิร์ฟอ่ะเอาอะไร เฮ้ยพี่คิดออกแล้วอะไร น้ำมะขามเปียก
จะเสิร์ฟได้ไงอะพี่ฟังหนูยังปวดท้องเลยเนี่ย
จะช่วยเขายังไงดีเนี่ย
โอ้ยพวกหูหีบ สั่งไว้ตั้งนานแล้ว
และจากซิทคอมเมื่อกี้นะครับก็เป็นเพียงแค่เสี้ยวหนึ่งของชีวิตของคุณโอวรุฒธรรมนะครับและตอนนี้ครับนั่งก็อยู่กับเจ้าตัวและขอเสียงปรบมือให้กับคุณโอวรุฒด้วยครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ สวัสดีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาพักกันสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวจะกลับมาคุยกันครับว่าทำไมนะครับ
อ้าว เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรฮะ
ผมเปิดปุ๊บพักเลยเหรอ
พักเลยครับเพราะสิ่งที่เราจะคุยกันต่อยาวมากเป็นสิ่งที่ผมและคุณผู้ชมก็อยากรู้ครับว่าพี่โอหายไปไหนครับ
อ๋อ
ละครก็ไม่เห็นพิธีกรก็ไม่เห็น
อืม อืม อืม
พักสักครู่ครับ
ครับ
ปูนอินทรี บริษัทเบทาโกรจำกัดมหาชน
กลับมาแล้วครับเป็นคำถามที่ทุกคนอยากจะรู้จริงๆพี่โอหายไปไหนมาครับ
ครับผม ได้ หายออกไปจงกันไม่ได้หายไปไหนแล้วครับอยู่บ้านนี่แหละฮะ
เลยฮะ
เออ
คือพูดตรงๆ คนเนี่ยคิดถึงพี่โอมาก
ครับ
ตอนแรกรายการนะครับมิกเปิดว่า จนถึงทุกวันนี้ยังไม่เห็นโกโบริคนไหนที่หล่อเท่าพี่โอเลย
โอ้
จริงๆสมัยก่อนนี่คือมิกจำได้ตอนมิกเด็กๆเนี่ย
ครับ
คือ
คือ มันแล้วแต่ยุคนะครับเพราะว่าถ้าพูดแบบว่าไม่เคยเห็นโกโบริคนไหนหล่อเท่าผมเนี่ย
อ่ะ
มันก็จะคนอื่นเขาก็จะน้อยใจนะ
<laughs> ครับก็คือหมายถึงว่าคุณโอนี่ตอนนั้นทำให้สาวๆอยากจะเป็นอังสุมารินกันทั่วประเทศ
มันก็แล้วแต่ยุคไงพอยุคผมตอนนั้นผมมีชื่อเสียงอ่ะมันดังใช่ไหมผมมันก็เลยดังไงพอมายุคพี่เบิร์ดเล่นพี่เบิร์ดดังอยู่แล้วพี่เบิร์ดเล่นพี่เบิร์ดก็ดังมากเข้าไปอีกไง
ครับ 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 ดังอีก เรียกว่าเป็นบทที่ใครเล่นก็ดี
ครับ
พี่โอพักอยู่กับบ้าน
ใช่
แล้วอาการป่วยเป็นไงครับ
คืออาการป่วยเนี่ยมันไม่ได้ป่วยเป็นอะไรเลยนะ จริงๆแล้วคนผมไปดูในไลน์ดูใน Facebook ดูเลยนะคนก็จะนินทาเราว่าเราเป็นเอดส์บ้างเป็นอะไรบ้างอะไรบ้าง
อืม
สารพัดสารพันตอนนี้มันจะต้องเข้าโรงพยาบาลไปบำบัดต้องอย่างงู้นอย่างงี้ซึ่งไม่ได้ไปเลยไม่ได้ไปไหนหรอกอยู่บ้าน
อืม อยู่บ้าน
มันไม่มีงานทำไม่มีคนจ้าง
อืม เท่านั้นเลย
ใช่
เราอยู่บ้านเฉยๆ
อือฮึ
ทำอะไรบ้างครับตอนนั้น
ก็ พอมันไม่รู้จะทำอะไรมันก็ดื่ม
อืม อืม
มันก็ดื่มหนักดื่มหนักดื่มหนักครับอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ซึ่งอันนั้นคือร่างกายเริ่ม ไม่หมอไม่ให้ดื่ม
คือหมอไม่ให้ดื่มละเพราะว่าร่างกายเนี่ยเราดื่มจนเพราะบางทีเวลาเราดื่มเนี่ยเราไม่กินอาหารไม่กินข้าวไม่กินอะไรเลย
อืม อืม
ตื่นมาก็ดื่มอ่ะตื่นมาก็ดื่มตื่นมาก็ดื่มปุ๊บร่างกายไม่ได้สารอาหารไม่ได้อะไรมันก็ไม่มีแรงละมันก็ไม่มีแรงไม่ลุกทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม อืม ครับ แล้วจุดเปลี่ยนนะครับ จุดเปลี่ยนคืออะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้ว
เราก็ต้องลุกขึ้นมาสู้
อันนี้นะมันถูกต้องอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเราต้องลุกขึ้นมาสู้ครับ
สู้ คือจริงๆเราลุกขึ้นมาสู้
อืม
คือเฮ้ยเรามานั่งอยู่อย่างนี้มันก็จมอยู่อย่างนี้นะ
ใช่
ทำไมเราไม่ เผามันลงไป เผามันลงไป บำรุงตัวเอง
อืม
กลับมาลองรับงานสิ
ครับ
เพราะว่าตอนที่เราไม่รับงานเนี่ยเรามัวแต่กินเหล้าเนี่ย คนเขาก็ปากต่อปากกัน
อืม
ว่าไอโอวรุฒน่ะมันเมาอยู่
อืม
กับบ้านเมามันมาไม่ไหวหรอกอย่าไปจ้างมันเลย
ครับ ก็เลยปากต่อปากไปทั้งที่บางวันเราอาจจะนั่งอยู่เฉยๆไม่มีอะไรทำซะด้วยซ้ำ
ใช่ หลังๆเนี่ยเราก็ มีกิจกรรมอะไรทำแล้วก็หาปลูกต้นไม้เลี้ยงปลาเลี้ยงนกเลี้ยงอะไรเลี้ยงหมา
อ่า ครับซึ่งก็ไม่ได้ดื่มแล้ว
ไม่ได้ดื่ม
แต่น้อยลง
แต่น้อยลง
น้อยลงเยอะ
ผมขอพูดอย่างนี้จริงๆเพราะว่า
อ่า
ผมดื่มแต่ว่าดื่มน้อยใครที่ใช้เหล้าในการช่วยเหลือ
อ่า ครับ
ให้ตัวเอง ไม่โศกไม่เศร้าเนี่ย
อืม
มันไม่มีทางช่วยได้หรอกครับท่านผู้ชมผมบอกไว้เลย
ครับ อืม
มันจะยิ่งซ้ำเติมเราหนักเข้าไปอีกคือผมเข้าใจนะคนที่ดื่มเหล้าอ่ะ
ครับ
คือเขาดื่มเพื่อที่จะลืม
อืม
ดื่มเพื่อที่จะหลับ ดื่มเพื่อที่จะพอมันเมาแล้วมันจะแบบ
เคิม
กูไม่คิดอะไรละเมา มันไม่ใช่เลย
มันไม่ช่วย
มันยิ่งซ้ำเราหนักเข้าไปอีก
อืม
เรา ตื่นมาวันหนึ่งซึ่งเป็นวันที่เมื่อคืนเราไม่ได้ดื่ม
อืม
เราตื่นมา 8 โมงเช้า มันมีอะไรให้เราทำอีกเยอะ
อืม
เราสามารถไปซื้อกระถางต้นไม้ เราไปดูต้นไม้ไปซื้อดินไปดูปลา
ได้รับกำลังใจจากใครบ้างครับ
คุณพ่อคุณแม่
อืม
คือคนอื่นเขาเนี่ยจริงๆแล้วนะกำลังใจเนี่ยผมเข้าใจว่ามีจากทุกๆคนเลยนะ
ครับ
เขาให้กำลังใจผมโดยเฉพาะกลุ่มๆเพื่อนๆน้องๆนะฮะให้กำลังใจแต่ที่ให้กำลังใจเราเยอะที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่
ครับ
ใหม่ Hilux Vigo Champ TRD Sportivo ปตท.สผ.
ผมยังโชคดีที่ผมยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่
ครับ
นะฮะท่านยังไม่เสีย
อืม
เพราะถ้าคุณพ่อคุณแม่เสียไปแล้วเนี่ยนะผมว่า ตอนเนี้ยหน้าวันเนี้ยผมอาจจะไปเข็นผักอยู่ปากคลองตลาดก็ได้มั้ง
อืม
แล้วก็ได้ตังมาอาจจะ 20-30 บาทแล้วก็ไปซื้อเหล้าขาวอ่ะ
อ่า
แล้วก็มาดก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 แล้วก็คงปูหนังสือพิมพ์นอนอยู่ตามใต้รถบรรทุกอ่ะ
อืม
แล้วก็พอรถผักมาก็ไปเข็นผักอะไรอย่างนั้นอ่ะ
ครับ คุณพ่อคุณแม่พูดอะไรครับที่ทำให้พี่โอแบบรู้สึก
ง่ายๆสั้นๆแม่บอกว่า ลุกขึ้นมาสิลูก
อืม
ลูกแค่ล้มลงไปเอง
ใช่
ลูกไม่ใช่ ตกลงไปในหลุมลึก แล้วในนั้นมีหนามแหลมซึ่งทิ่มแทงลูกจนลูกลุกขึ้นมาไม่ได้
อืม
ลูกแค่ล้มลงไปแค่พื้นเท่านั้นเอง เด็กๆลูกเห็นไหมว่าเด็กๆตัวเล็กๆอ่ะมันล้มอ่ะ
ครับ
วันหนึ่งมันก็ยืนได้ แม่ก็บอกว่าทำไมลูกไม่ยืนขึ้นมาล่ะ
พี่โอมีงานอะไรบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ก็มีละคร
นี่ เห็นไหม
มีละครซิทคอมแล้วก็ละครธรรมดา
อ๋อมีทั้งละครมีทั้งซิทคอม
ครับ
เป็นที่สำหรับแฟนๆของพี่โอได้ติดตามแล้วทีนี้
ก็ทยอยมาแล้วทีนี้ก็ แล้วแต่ท่านผู้จัดอีกด้วยนะ
นี่
ท่านผู้จัดท่านใดที่ ยังเห็นไอ้ลูกหมาตาดำๆคนนี้อยู่นะครับก็จ้างไปเป็นเด็กส่งเด็กเสิร์ฟอะไรก็ได้
นี่ครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าเป็นความดีที่พี่โอเคยทำมา ฟังคำจากคุณแม่ที่ให้กำลังใจว่าการล้มไม่ใช่เรื่องใหญ่ ลุกขึ้นมาได้เอาละครับผมว่าตอนนี้เราไปฟังคติธรรมดีๆจากพระอาจารย์เลยดีกว่าครับ
ทุกชีวิตเนี่ยมันก็มีความปรวนแปรจากสิ่งแวดล้อมทั้งหมดทุกคนต้องที่ต้องพบเจอ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า เราจะต้องรู้จักว่า สุขทุกข์มันมาจากใครทำ ถ้าเราคิดผิดว่าสุขทุกข์มาจากคนอื่นทำ เราก็จะลงโทษคนอื่น แต่ถ้าหากว่าเราคิดผิดอีกข้อนึงอีกว่าสุขทุกข์มาจากเราทำเองเราก็จะลงโทษตัวเอง เมื่อเราลงโทษตัวเองเราหาทางออกไม่เจอเราก็ใช้วิธีประชดประชัน ด้วยการไปกินเหล้าเมายา เวลาเรากินเหล้าเมายาเข้าไปเนี่ยปัญญามันจะดับ ปัญญามันดับจาก3สาเหตุอันดับแรกเราโกรธคนอื่นต่อมาเราโกรธตัวเอง พอเราโกรธตัวเองเราไปกินเหล้าปัญญาก็ดับเข้าไปอีก มันจะมืดไปหมดเลยทางแก้ปัญหาคนที่ลงโทษตัวเองสุดท้าย เมื่อปัญญามันดับแล้ว โทษตัวเองมากๆเข้า ทางออกสุดท้ายที่คนส่วนใหญ่เลือก ก็คือฆ่าตัวตาย ซึ่งเราต้องตระหนักอีกว่าชีวิตไม่ใช่เป็นของเรา พ่อแม่สร้างขึ้นมา ไม่ใช่เราเป็นเจ้าของชีวิตของเราเอง ยิ่งเราไปฆ่าตัวตายยิ่งไม่มีทางออกเลย ดังนั้นคนที่ชอบคิดว่าตัวเองเป็นต้นเหตุทุกข์เนี่ย มักจะใช้วิธีประชดประชันจนไปจบสุดท้ายปลายทางด้วยการฆ่าตัวตายคิดว่าหลายๆคนในโลกนี้นะ พร้อมให้กำลังใจคนที่กล้าหาญ ที่ยืนหยัดขึ้นมาเพราะเขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นอีกหลายคนที่เคยอ่อนแอเคยท้อแท้เคยสิ้นหวัง และสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้องตระหนักว่าคนแรกที่จะมีความสุขจากการที่เรามีเจตนาดีขึ้นมาก็คือคุณพ่อคุณแม่เรา
สาธุกราบขอบคุณพระอาจารย์นะครับสำหรับหลักธรรมที่มาจากชีวิตของพี่โอ
ครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะติดต่อรายการของเราหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์หรือ Facebook ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยส่วนวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราขอขอบคุณคุณโอวรุฒ วรธรรมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับธรรมดีมีเฮสวัสดีครับ
สวัสดีครับ